สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับทางเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้นะคะ ซึ่งจะได้ไปพูดคุยกับอาจารย์โสรโซรยาจามจุรีนะคะ ท่านเป็นประธานเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้นะคะ แล้วก็เป็นนักวิชาการประจำที่สำนักส่งเสริมและบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ.ปัตตานีนะคะ อาจารย์โซรยาอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ เอ่อ ต้องขอความรู้อาจารย์นิดนึง อยากให้ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ สำหรับเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้
ค่ะ
เครือข่ายนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ เอ่อ เครือข่ายนี้ก็พัฒนามาจากกลุ่มเล็กๆอะค่ะ ที่ทำงานอาสาสมัครช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะคะ จากสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายภาคใต้ตั้งแต่ปี สี่เจ็ดนะคะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุการณ์เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นก็มี เอ่อ ผู้ได้รับผลกระทบหรือคนที่สูญเสีย เอ่อ คนในครอบครัวเนี่ย จากเหตุการณ์เนี่ยเป็นจำนวนไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็เข้าไปช่วยเหลือเยียวยานะคะ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พัฒนามาเป็นเครือข่าย เราใช้ชื่อเครือข่าย เอ่อ ผู้หญิงภาคสังคม เอ่อ เพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือภาษาอังกฤษว่า Civic Women เนาะ
ค่ะ
เรียกสั้นๆนะคะ Civic Women นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงภาคพลเมืองนะ ก็คือช่วงปี
อืม
เอ่อ จากตอนแรก สี่เจ็ด ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาเป็นเครือข่ายเนี่ย ตอนปี
ค่ะ
ห้าสาม นะคะ
อืม
แต่แรกเริ่มเดิมทีงานของเราเลยก็คืองานช่วยเหลือเยียวยานะคะ
อืมค่ะ
ผู้ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
จากเหตุการณ์ความรุนแรงหรือจากสถานการณ์ความไม่สงบนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ คือช่วยก่อนก่อนที่รัฐจะช่วยด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่า
อืม
รัฐเนี่ยเริ่มให้ความช่วยเหลือตอนปี สี่แปด
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันจะมีแกปอยู่ช่วง สี่เจ็ด เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ อันนี้ค่ะ ก็เป็นบทบาทของภาคสังคมนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือ
อืม
เช่น เยี่ยมบ้านนะคะ
อืม
ให้กำลังใจนะคะ เอ่อ ประสานงานส่งต่อให้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ
อืม
มีการ เอ่อ จัดตั้งกองทุนนะคะ
ค่ะ
ระดมทุนให้กับ เอ่อ เด็กกำพร้านะคะ ที่สูญเสียพ่อ
อ๋อ
จากเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งตอนนั้นเราก็ร่วมกับทาง เอ่อ มูลนิธิเครือข่าย เอ่อ ครอบครัวนะคะ ของ
ค่ะ
ท่านอดีตสวกทม คือคุณโสพลสุภาพงศ์ในช่วงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นงานแรกเริ่มของเราอะค่ะ แล้วก็พัฒนาก่อตั้งเป็นเครือข่ายเมื่อปี
อืม
ห้าสาม นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ทำงาน คล้ายๆกับงานแตกมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
นอกจากการช่วยเหลือเยียวยาก็มาเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะของผู้รับผลกระทบเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางอื่นๆด้วยในพื้นที่
อ๋อ
ไม่เฉพาะผู้รับผลกระทบอย่างเดียวนะคะเช่นกลุ่มผู้หญิงที่เป็นคนจนเมืองอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ อื
นะคะ
ม
อ่าแล้วก็ งานอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะเช่นงาน
ค่ะ
empower นะคะพัฒนาศักยภาพแล้วก็ความเข้มแข็งของผู้หญิงแล้วก็ผู้รับผลกระทบนะคะ จากเราเรียกว่าจาก victim จากเหยื่อ
อืม อืม
มาเป็น victor นะคะมาเป็น victor คือผู้ชนะนะคะผู้ที่ไม่ยอมจำนนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
อ่าอันนี้เป็นงาน empower ผู้หญิงนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ยังมีงาน พัฒนาศักยภาพผู้หญิงให้เป็นนักข่าวพลเมือง
อ๋อค่ะ
สื่อสารเรื่องเล่านะคะของตัวเองเรื่องเล่าของคนในครอบครัวเรื่องเล่าของชุมชน
ค่ะ อื
สู่สาธารณะนะคะผ่านช่องทาง
ม ค่ะ
ไทย พี บี เอส นะคะสถานีโทรทัศน์ไทย
อืมค่ะ
พี บี เอส แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทั้งหลายอันนี้เราทำมาตลอดต่อเนื่องเลยค่ะดังนั้นจึงมีเรื่องเล่าของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยออกไปสู่สังคมไทยเนี่ยหลายสิบตอนด้วยกันเป็นระยะระยะประมาณสักเจ็ดสิบตอนแล้วค่ะทำต่อเนื่องหลายปี
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเราแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องของการ ยุติความรุนแรงนะคะรณรงค์เรียกร้องขอพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้หญิงด้วยนะคะอ่า
อืม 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 ค่ะ
หลายงานมากเลยค่ะ <laughs> แต่เริ่มต้นจากงานช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอะค่ะ
<laughs> อืม ค่ะ เริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากจุดเล็กๆนะคะที่ช่วยเหลื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบมาจนถึงวันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หลักๆแล้วสถานการณ์ปัญหา ที่ เอ่อ ค่อนข้างจะหนักหน่วงที่สุดสำหรับ อ่า ทางชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบนี้จะเป็นในเรื่องอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ เออถ้าก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้มันก็คลี่คลายลงไปเยอะละ
ค่ะ
ก็คือเรื่องที่ เรื่องที่เนี่ยค่ะเรื่องที่เกิดการสูญเสีย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อชีวิตของ
อืมๆผู้นำค่ะ
ผู้คนที่นี่เป็นจำนวนมาก นะคะจากสถานการณ์ความแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
อืม
เอ่อวันนี้ถามว่ามันยุติ
อืม
เอ่อ
ยุติหรือยัง
ไปทั้งหมดแล้วหรือเปล่านะคะไม่นะคะเพียงแต่ว่ามันมันคลี่คลายลงไปเยอะนะยังมีเหตุการณ์ความแรงเกิดขึ้นอยู่
อืม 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 อ๋อค่ะ
นะคะ แต่ถ้ารวมตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาจนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดปีกว่าเนี่ย
อืม
คนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน คน
อืม
นะคะจากสถานการณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บเนี่ย ประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะอันนี้เป็นตัวเลขประมาณ
อืม
สิบเจ็ด ปี
อื
นะคะ
ม ค่ะ
อ่า นะคะ อันนี้ อันนี้คือสถานการณ์ที่มันรุนแรงที่สุด ซึ่งไม่ใช่แค่รุนแรงเฉพาะในจังหวัดภาคใต้นะคะ ดิฉันคิดว่า
ค่ะ
เป็นความรุนแรงของคนไทยทั้งประเทศนะคะที่มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่
อืม
เอ่อ จะมีคนบาดเจ็บล้มตายมาก
อืม
เอ่อ เอ่อ เช่นนี้นะคะรวมๆก็ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าคน
ค่ะอืม
ทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อืม นะคะ
ซึ่งเรายังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับประเทศเรา
อืม
นะคะ อ่า อันนี้ดิฉันคิดว่าเป็น เป็นปัญหาหนักอกหนักใจและปัญหาที่รุนแรงที่สุดของ ของประเทศก็ว่าได้
อืม
นะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมันรวมไปถึง
ค่ะ
เอ่อ ผู้หญิง เอ่อ ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ เด็กที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ คนที่เราเรียกว่าเป็นพลเมืองอะ ที่ไม่ใช่
ค่ะ
คู่ต่อสู้ไม่ใช่คู่กรณีนะคะเสียชีวิตด้วยนะคะ
อาค่ะ อืม
เป็นจำนวนไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ผลกระทบที่สืบเนื่องหลังจากที่คนในครอบครัวเสียชีวิต เช่น หัวหน้าครอบครัวเสียชีวิต
อืม
มีหญิงม่ายประมาณ
ค่ะ
สามพัน คนอย่างเงี้ย
โอ
ต้องดูแลเด็กกำพร้าอีกประมาณเกือบ
้
เก้าพัน เอ่อ เกือบ เก้าพัน คนอย่างเงี้ย
อื
นะคะ
ม
ก็ต้องแบกรับภาระทั้งในเรื่องของครอบครัวเอ่ย
อืมค่าใช้จ่าย
ในเรื่องของเศรษฐกิจเอ่ยนะคะใช่
ค่ะ อืม
ในเรื่องของ เอ่อ ปัญหาทางสังคมอื่นๆที่ตามมาเอ่ยนะคะ
ความ อา ความปลอดภัยต่าง ๆ ใช่ไหมคะ?
ใช่ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะคะ
อืม
อ่า เนี่ยค่ะ มันเป็นผลพวงตามมา เอ่อ
อืม
หลังจากที่คนในครอบครัวเสียชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ยังไม่นับ มันมีอีกผลกระทบหนึ่ง ซึ่งบางทีอาจจะคนข้างนอกอาจจะไม่ค่อยได้ทราบ
ค่ะ
หรือไม่ก็สื่ออาจจะไม่ค่อยได้รายงานนะคะเช่น
ค่ะ
เอ่อ มีคนที่คนในพื้นที่เนี่ยค่ะ ที่ เอ่อ ถูกจับกุมคุมขัง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อันเนื่องมาจากเนี่ยค่ะ เอ่อคดีความมั่นคงเนี่ยใช่
สถานการณ์อืมค่ะ
อันเนื่องมาจากสถานการณ์ แล้วปล่อยให้ผู้หญิงกับเด็ก หรือแม่แม่เมียเมีย
ค่ะ
แล้วก็ลูกหลานนี่นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องอยู่กับบ้านเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
อ๋อ
อันเนื่องมาจากสามีหรือคนในครอบครัวนี้นะคะ ถูก
อืม
เอ่อ ดำเนินคดีหรือถูกจับกุมคุมขัง
ค่ะ
นะคะดังนั้นเราก็มีครอบครัวผู้ต้องขังอีกหลายร้อยครอบครัว
อืม อ
นะคะ
ื ม
อ่า ซึ่งครอบครัวพวกนี้เขาจะไม่ได้รับการเยียวยานะคะ เพราะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่รัฐจะให้การช่วยเหลือเยียวยาได้
อืมค่ะ
จะแตกต่างจากกลุ่ม กลุ่มกลุ่มแรกเมื่อสักครู่ที่ฉันพูดถึง
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โดยตรง
ใช่ใช่
อา
อันนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐจะสามารถให้การช่วยเหลือเยียวยาได้นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้อีกหลายร้อยครอบครัว
อา
นะ เรามีคนที่เขา เอ่อ ยังไม่กลับบ้าน
ค่ะ
หมายความว่าอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เอ่อ ก็ไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
อ่า อาจจะกลับมาช่วงโควิดแหละ
อา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าบางส่วนยัง ยังคงอยู่ที่นู่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา
ก็ต้อง เอ่อ จากครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมาด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ไม่นับ <laughs> ไม่นับเนี่ยค่ะ เจอโควิด อู้
เออ เจอสถานการณ์ซ้อนเข้ามาอีก
แย่เลย เรามีแรงงานจากสามจังหวัดที่เข้าไปทำงาน
อา
เป็นต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็แรงงานอื่นๆอีกมากมายนะคะประมาณ
อา ค่ะ
สามหมื่น คน
ที่มาเลย์ใช่ไหมคะอาค่ะ
ในมาเลเซียใช่ พอเกิดโควิดปุ๊บก็ทยอยกลับมานะคะ
ก็ต้องกลับมา
ก็เกิดปัญหาเรื่องการว่างงานนะคะ
อืม
อ่า เกิดปัญหาเหมือน
อืม
เหมือน เหมือนกับคนไทยทั้งประเทศที่เจอเนี่ยค่ะ
อา
แต่ของเราหนักหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีแรงงานที่หลั่งไหลออกไปเยอะ
ค่ะอา
นะคะ แล้วก็กลับมานะคะ
ค่ะอืม
เนี่ยค่ะ โอ้เจอแบบ <laughs> ซับซ้อนหลายเรื่อง
ซ้อนเข้าไปนะ
ใช่
ค่ะอา
ทั้งปัญหาพิเศษที่ไม่เคยเกิดที่อื่น เกิดที่นี่
ค่ะ
คือเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปัญหาร่วมที่เป็นทุกข์ร่วมของคนทั้งประเทศ
อา
เจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องโค เอ่อ เรื่องโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
อาโควิดณขณะนี้ด้วยอาค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
และในส่วนของทางเครือข่ายเองเนี่ยค่ะ อ่า เข้ามาช่วย เอ่อจัดการหรือเป็นแรงหนุนเสริมให้กับในพื้นที่ในสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
ณ ปัจจุบันยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็เรื่องงานช่วยเหลือเยียวยาผู้รับผลกระทบเนี่ย แม้รัฐจะเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ผู้รับผลกระทบเนี่ยก็จะรับการช่วยเหลือนะคะ ตามหลักเกณฑ์
ค่ะ
เอ่อ ที่ทางรัฐเนี่ยได้ให้ไปนะคะ แต่ว่างานเนี้ยเราก็ไม่ทิ้งนะคะ
อืม อืม
งานนี้เราก็ไม่ทิ้ง เพราะว่าเราถือว่าเราช่วยเหลือในส่วนที่อาจจะ อาจจะ อาจจะแบบไปเติมเต็มนะคะ ในส่วนที่ยังรู้สึกว่าขาดไป
อืม
เช่น
ค่ะ
เรื่องการแจ้งสิทธิ์นะคะ
อืม
ของผู้รับผลกระทบเนี่ยให้เขารับรู้สิทธิ์ของตัวเองว่าเขาจะรับสิทธิประโยชน์อะไรยังไง การช่วยเหลือเป็นยังไงจากรัฐเนี่ย
อืม
อันนี้เรา เรายังคงทำอยู่
ๆ ค่ะ
นะคะ
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มที่อาจจะเข้าไม่ถึง เอ่อ เอ่อ การช่วยเหลือของงานภาครัฐนะคะ
อื
อันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้าน
ม
แล้วก็แจ้งสิทธิ์ให้เขาได้รับรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการประสานส่งต่อกับหน่วยงานภาครัฐ ให้เขาได้รับสิทธิ์นะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ เต็ม เต็ม เอ่อ เต็มสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับ
อืม
นะคะ อันนี้เรายังทำอยู่ แล้วก็เรื่องของการเยี่ยมบ้านเพื่อให้เขา
ค่ะ
เอ่อ รู้สึกว่าเขาไม่ถูกโดดเดี่ยว ถูกทอดทิ้ง
อืม
จาก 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 จากชุมชน จากสังคม
ค่ะ
นะคะ อันนี้เรายังทำอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่ม ในกลุ่มที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ อย่างที่บอก เช่น กลุ่มครอบครัวผู้ต้องขัง
อืม ค่ะ
นะคะกลุ่มที่
ค่ะ
กลุ่มที่ เอ่อ เอ่อ กลุ่มผู้ต้องขังหรือกลุ่มที่ครอบครัวอาจจะถูกวิสามัญ
อ๋อค่ะ
กลุ่มที่ครอบครัวเพิ่งพ้นโทษอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะประสานกับมูลนิธิที่กรุงเทพ เช่น เมื่อก่อนคือมูลนิธิเครือข่ายครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาตินะคะ
อื
ที่เราทำงานโคกันช่วยกัน
ม
ก็จะมีเงินให้ทุนการศึกษา ให้กับ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
บุตรหลานค่ะอืม
ครอบครัวเหล่านี้ใช่บุตรหลาน ทั้งบุตรหลานของ ผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นแบบ อยู่อยู่ในเกณฑ์ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เติมเต็มเพราะบางทีมันก็ไม่เพียงพอที่รัฐช่วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มที่รัฐเองอาจจะช่วยไม่ได้นะคะยังช่วยไม่ได้เพราะมันมีหลักเกณฑ์รองรับ
อืม
อันนี้เราก็ช่วยนะคะ
อืม อืม
งานนี้ยังทำอยู่นะคะ
ค่ะ
เราไม่ทิ้ง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการให้กำลังใจกันนะคะ
อืม
ดิฉันคิดว่าสำคัญมากเลย
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่า
ในส่วนของ
อันนี้นะคะ
ในส่วนของภาครัฐอาจจะดูแลไม่ถึงก็ได้ในส่วนของภาคประชาชนที่เข้ามาเติมเต็มตรงนี้
รวมไปถึง ค่ะ ใช่ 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 เติมเต็มเข้าไปนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการ ส่งเสริมอาชีพให้กับผู้รับผลกระทบอะค่ะ
อืม ค่ะ
เรามีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพของผู้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะคะ ในพื้นที่ห่างไกลที่รัฐเองอาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึง หรือมันมีความหวาดระแวงเกิดขึ้น
อืม
ระหว่างผู้รับผลกระทบกับเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าไปแล้วก็ไปช่วยแล้วก็จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เช่นเราไปจัดตั้งกลุ่มผู้หญิงที่รับผลกระทบที่ชุมชนกูจิงลือปะ นะคะ ที่เคยเกิดเหตุการณ์ครูจุหลิงเสียชีวิตที่นั่นนะคะ
อืม อาค่ะค่ะ
อ่านะคะ เราไป ช่วยให้ผู้หญิงที่นั่นเนี่ยที่เขาได้รับผลกระทบ เพราะนอกจากเหตุการณ์ครูจุหลิงแล้วก็ยังมีผู้หญิงที่รับผลกระทบ สูญเสียคนในครอบครัวกรณีอื่นๆด้วยเกิดขึ้นหลายครอืบครัวด้วยกันนะคะ
อีก อ ม
แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นข่าวนะคะ
ค่ะ
อ่าเราก็ไปจัดตั้งกลุ่ม ชื่อว่ากลุ่มมุซิมา เค แอล นะคะ ส่งเสริมอาชีพ
อา
ให้เขามีรายได้เสริมนอกจากการกรีดยาง เขาก็รวมตัวกัน
อืม
แล้วก็มาทอดข้าวเกรียบขาย นะคะ
อ๋อ ค่ะ
กรือโป๊ะกูจิงนะคะ
อา
กรือโป๊ะเป็นข้าวเกรียบอะค่ะ
ค่ะๆ
ก็ขายดิบขายดีนะคะ ทำอร่อยมากเลยนะคะ
อื
แล้วก็ขายทั้งในชุมชน
ม
นอกชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปแตะมือกับองค์กรระหว่างประเทศ ยู เอ็น Women
อืม
นะคะ ยู เอ็น Women ก็มาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็ทำเป็นโรงเรือน
อื
นะคะ
ม
เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะได้ขอฮาลาลขออย.ได้
อ๋อ ค่ะ
ตลาดก็จะกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
จากเดิมขายเล็กๆแค่ในชุมชน ตอนนี้ถ้าเกิดมีโรงเรือนแล้ว ตอนนี้มีโรงเรือนแล้วนะคะ ก็จะขอฮาลาลอย.นะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะขายได้กว้างขึ้นนะคะเพราะมีมาตรฐานอาหารรองรับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะ ที่ชุมชนหนึ่งเป็นชุมชนที่รับผลกระทบเหมือนกัน ใน อำเภอเมืองนะคะของจังหวัดยะลายุโปค่ะเราก็ทำคล้ายคลึงกันไปจัดตั้งกลุ่มผู้รับผลกระทบอีบูอีบูอีบูแปลว่าแม่นะคะ
อืม อ๋อค่ะ
เป็นภาษามลายูค่ะอีบูอีบูแม่แม่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะเขาก็รวมตัวกันแล้วก็ทำขนมกะหรี่ปั๊บขายก็ขายดีนะคะ
อืม
ขายดีนะคะแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งสองที่ตอนนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะคะ
อา
แต่ว่ากูจิงดือปะจะไปไกลหน่อยตรงที่ว่ามีโรงเรือนแล้วแล้วก็กำลังจะขอฮาลาลอยนะคะแต่ว่า
อา อ๋อค่ะ ค่ะ
ยุโปอีบูอีบูเนี่ยก็เป็นตามมาค่ะตอนนี้สามารถจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้สำเร็จ
โอ
นะคะ
้ค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะแล้วก็ในอนาคตอาจจะโอเคพัฒนาเป็นโรงเรือนขึ้นมานะคะขอฮาลาลขออยโอทงโอท็อปอะไรเงี้ยก็เป็น
อืม ค่ะ
step ต่อไปนะคะแต่ทั้งสองที่นะคะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
สองที่เนี่ยผู้หญิงเช้าๆกรีดยางค่ะ
อืม
กรีดยางได้ไม่กี่ตังค์อะค่ะ
ยังคงทำอาชีพดั้งเดิมอยู่
ห้าสิบบาท ร้อยบาท
ค่ะ
ใช่
อืม
วันละห้าสิบบาทร้อยบาทนะคะ
อ๋อ
แต่ลูกสามลูกสี่ลูกห้าค่ะ
อืม ๆค่ะ
ไม่พอนะคะ
ก็ต้อง
รายได้ของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทั้งประเทศนะคะ
โอ้
ถ้าเป็นปัตตานีเนี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทต่อวัน
อ
นะคะ
ืม
ถ้าเป็นที่นราธิวาสแย่กว่าอีกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
โอ้โฮ
ถ้าเป็นที่ยะลาอัพขึ้นมานิดนึงอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อวัน
ค่ะ อืม
คือว่าเป็นเกณฑ์ที่ต่ำกว่าคนไทยทั้งประเทศ
อืม ที่จะดูแล
จนที่สุดใช่ก็อยู่แถวนี้ค่ะ
ค่ะอืม
อันนี้ก่อนโควิดนะคะ
ค่ะ โอ๊ยสถานการณ์ช่วงนี้ก็
อ่า ถ้าใช่ หลังโควิดนี่แย่เข้าไปใหญ่
โอ้ค่ะนะคะ
นะคะ แล้วกรีดยางตอนนี้ยางก็ยังราคาตกอยู่
อืม
ยันถามว่าเขาได้วันละเท่าไหร่ก็บอกอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท
อื
ร้อยบาทก็เก่งละหลายคนกรีดยางแต่ไม่มีสวนยางเป็นของตัวเอง
ม ค่ะ อา ค่ะอา
รับจ้างกรีดนะคะ
ค่ะ นะค่ะ
รับจ้างกรีดเสร็จแล้วก็แบ่งแบ่งรายได้ที่ได้เนี่ยคนละครึ่งกับเจ้าของสวนยาง
อืม อืม
สมมติกรีดได้มาร้อยหนึ่งก็คนละห้าสิบกรีดได้มาสองร้อยก็คนละร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ
นะคะดังนั้นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
สำคัญมาก ค่ะนะ
สำหรับผู้หญิงที่นี่สำหรับพี่น้องที่นี่
ค่ะ นะคะ
นะคะ
ก็
อันนั้นเป็นงานที่เราทำ
ค่ะ นะก็ได้
แล้วก็มาเรื่อง
ค่ะ
รณรงค์ยุติขอพื้นที่ปลอดภัยอะ
อ๋อ นะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเรื่องนี้ค่ะ
ใช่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 
อา โอเคค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเรียนขออนุญาตขยายความไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะสั้น ๆ สักนาทีหนึ่งค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะนั่นแหละค่ะเราเรารวมตัวผู้หญิงประมาณยี่สิบสามองค์กร
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นคณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้
อ๋อ
นะคะ